แล้วทีนี้พอกินเสร็จไปไหนต่อครับ
เข้าสตาร์บัคครับเพราะว่าสตาร์บัคมันเปิดแต่เช้าอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้แหละความจางร้ายมันเริ่มตรงนั้นแหละครับผมก็นั่งทำงานอยู่ได้ยินเสียงมีคนทักชื่อผม ทักเป็นชื่อเล่นด้วยนะเพราะว่าหลายคนก็บางคนจำจากชื่อเพจบางคนก็จำจากชื่อเล่น มีบุคคลท่านหนึ่งทักมาว่านนท์ นนท์ ครับ หันไปไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่สาวไม่ใช่แม่ แต่เป็นพี่เอริ HatoBito ครับ
โอ้โห
จังหวะนรกมาก
ครับ
ผมกำลังเพราะว่าไอ้ที่ผมกำลังทำปกแฟนแคมอ่ะคือปกของฮาโตะด้วย
<laughs>
แบบผมหันไปครับ
ครับ
ไอ้
ครับ
พี่รู้พี่จำชื่อเล่นผมได้เหรอวะพี่เอริบอกฉันจำได้ แอบเห็นปกอยู่ปกสวยดีนะ ขอบคุณครับเจอกันที่งานเจอกันที่งานนะ นี่คือบทสัมภาษณ์สั้นๆของพี่เอริ ของพี่เอริผ่านไปสักพัก นั่งทำงานอีกสักอีกนิดหนึ่ง เมนูตึ๊ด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 ของคุณซัมเมอร์ได้แล้วค่ะ ผมพึมพำเล็กๆแบบพึมพำแบบพึมพำเบาๆว่า เมอร์ไหนวะ ซัมเมอร์ไหนวะ โอ้ไม่ใช่ซัมเมอร์คาโตะเนาะ เมื่อนะ จะนั่งรอล่องรอเพื่อนที่สตาร์บัค โอ้ไม่หรอก
8 hours later.
HatoBito วงสุดท้ายก่อนกลับบ้านตอนนั้นก็คือเลิก session เรียบร้อยมีเวลาพูดคุยก็พูดคุยกับแฟนคลับประมาณ15นาทีก่อนเลิกคุยก็เป็นสวัสดีพูดคุยกับ member ตามปกติจนกระทั่งมีคนทักซึ่งคนทักก็คือเม่อ คุยกับผมว่า ฉันเห็นนะว่าแกมาทำอะไรที่สตาร์บัคอ่ะ
<laughs>
อ๋อผมมาทำงานอ๋อเม่อคือผมกับเม่ออยู่ห่างกันไม่เยอะเม่อฉันอยู่สตาร์บัคแหละฉันมาปั่นปก fancam ซึ่งฉันลงไปแล้ว ก็ขอบคุณกันไป และทีนี้ครับเมื่อพูดกันต่อว่า แกเอ้ยฉันจำแกได้อะไรนั่นนิเทศไอดอลอะไรนั่นปะอ๋อใช่เม่อฉันเองนิเทศนนนิเทศไอดอลเอง ทำไมหรือ เม่อบอกว่า จำได้นะ ที่หนูได้ยินนะ ที่พึมพำอะไรถึงหนูอ่ะ
หืม
ได้ยินที่ฉันพึมพำเบาๆด้วยเหรอก็แบบ ไม่ใช่เม่อหรอกมั้งเนี่ย เธอบอกว่าไม่ใช่เม่อใช่ไหม นั่นน่ะฉันเอง ไอ จำได้ว่าไม่รู้ว่าชุดอะไรแต่ว่ามีเสื้อแจ็คเก็ตของแจ็คเก็ตเจ้านึงอ่ะแต่สีจะแดงๆดำๆขาวๆอ่ะ แกใช่ไหมแล้วก็ใช่แล้วเมอร์ก็พูดต่อเนี่ยนะว่าอ้าวแล้วลูกคู่เธอไม่มาหรือ คนไหนอ่ะลูกคู่ของแกอ่ะที่ว่าเป็นคนลาดบุรีกับฉันอ่ะ
หนูคนลาดลีพี่
พี่เพชรเหรอ ไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรเพชรแต่ว่าชื่อไอจีชื่อ My name เพชรอ่ะ ก็พี่นั่นแหละอย่าเลิกลาก เขาก็บ่นมาด้วยนะครับ
ครับ
บ่นอารมณ์ประมาณนี้ครับว่าแหม ที่เธออยู่จันทบุรีเธอมาได้แต่คนที่อยู่ราชบุรีทำไมมาไม่ได้
เฮ้ยอย่ามาเลิ่กลั่ก
อ่ะเมอร์จ๋า เมอร์ดูดีๆนะใน Highlight พี่พูดความจริงนะ ตั้งแต่ที่รู้จักเมอร์มา พี่ไม่เคยไปหาเลยนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งคือเรื่องสอบสอบที่บ้านตลอด และล่าสุดที่เพิ่งไปกิจสำคัญก็เรื่องขอจบนี่แหละ มันแค่นั่นมันคือเรื่องไอ้คำว่ากิจสำคัญคือนี่แหละ แต่เรื่องตังอ่ะ นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญกว่า ถามกระเป๋าตังค์พี่หรือยังครับ
เมื่อ มีอะไรถ้าจะแทงใจดำถึงคนคนนั้นแทงได้เลยนะ มีอะไรอยากฝากถึงเขาไหม เมื่อก็บอกไปว่า ถ้าหนู มีงาน แล้ว คุณพี่คนนั้นเขามาได้ มาเจอหนูเมื่อไหร่หนูจะเก็บที่อย่างสะสม <laughs> ผมบอกเลยนะครับพี่ โชคดีนะครับ
<laughs> หวังว่าจะได้เจอกัน และหลังจากนั้นครับ พี่น่าจะโดนมันหยุมหัวเป็นอย่างแรกเลย
ผมว่าไม่พี่ ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือ
Several days later.
นนท์ พี่เพิ่งกลับมาจากพี่เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพครับ
ครับพี่ อือหือ
แต่พี่ก็ไม่คิดว่านะ พี่ก็ไม่คิดเลยว่าจะได้สิ่งนี้กลับมาด้วย
ได้อะไรกลับมา
ได้สแนปครับ ได้ถ่ายรูปกับคนคนหนึ่งครับ ได้ถ่ายรูปกับ อูเมอร์ครับ
อูเบอร์อ๋ออูเบอร์ที่เป็นบริการขับรถนั่นเหรอพี่
อ่านในงานมันมีแต่แคป
โอ้ย
อูเมอร์
อูเมอร์อ๋อ อย่าบอกนะว่า
เอ้านนท์ดูรูปนี้ดิ
เพชรอลุกครับ
ถ้าลองกันคงเสียใจ ฉันกำลังรอเธออยู่นะ เมื่อไรจะเจอเธอนะ อย่าปล่อยนานไปนะ เธอคงไม่เข้าใจว่าฉันคิดถึงเธอแค่ไหน